สองมุมมอง หนึ่งความเข้าใจ ชี้ชัดทุกจุด สรุปจบทุกเรื่องราวกับ Two Points
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีบทความจาก Sky Sport ครับ ที่เขาเพิ่งสรุปผลรางวัลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า ที่เพิ่งจบไปสดๆ ร้อนๆ เลย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าในมุมมองของนักเขียน Sky Sports เนี่ย ใครหรือว่าเหตุการณ์ไหนที่เขามองว่าโดดเด่นที่สุดในซีซั่นที่ผ่านมาค่ะ
ต้องย้ำนิดนึงนะครับว่าอันนี้เป็นความเห็นตัวเลือกของทาง Sky Sport เขาเองนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นแค่มุมมองหนึ่งเนาะต่อฤดูกาลที่แบบ อือหือเข้มข้นมาก
โอเคครับ เริ่มกันเลยรางวัลใหญ่สุดก่อนเลย นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี Sky Sport ครองที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ของลิเวอร์พูลครับ
ๆ อืม ซาร่านี่เอง
ครับ เหตุผลหลักๆ เลยคือเขามีส่วนร่วมกับประตูเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ลีกแบบ สามสิบแปด เกมเลยนะ คือเกิน ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของประตูรวมลิเวอร์พูลเลย
โห เยอะมาก
ใช่ครับ ก็เหมือนแบกทีมพาคว้าแชมป์แล้วก็ยังทำแอสซิสต์สูงสุดในอาชีพตัวเองด้วยนะในวัย สามสิบสอง ปี
อืม สุดยอดจริง ๆ ค่ะ การรักษาฟอร์มระดับนี้ในวัยนี้ได้นี่ น่าทึ่งมาก
จริงครับ แม้ว่ามีจะมีชื่ออื่น ๆ ที่น่าสนใจเหมือนกันนะ อย่างฟานไดค์อีซัก หรือว่าดีแคนไรส์ที่ถูกพูดถึงด้วย
ค่ะ แต่พอมีสถิติแบบนี้มา support ซาร่ามันก็ชัดเจนมาก ๆ นะคะ คือมันเชื่อมโยงผลงานส่วนตัวกับความสำเร็จของทีมโดยตรงเลย
ครับผมอ่ะต่อมาผู้จัดการทีมยอดเยี่ยม อันนี้เอ่ออาจจะมีเซอร์ไพรส์นิดหน่อยไหมครับ Sky Sports เลือก Arne Slot ครับ กุนซือลิเวอร์พูล
อ้าว สล็อตเหรอคะ ทั้งที่เป็นปีแรกแล้วก็มารับงานต่อจากเจอร์เกนคล็อปด้วย
ใช่ครับ ความกดดันมหาศาลเลย แต่กลับพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้ทันที อันนี้ก็ถือว่าผลงานเกินคาดมาก
ค่ะ การเข้ามารับช่วงต่อจากไอคอนอย่างคล็อปนี่มันท้าทายสุดๆ อยู่แล้ว การได้แชมป์ลีกปีแรกนี่เหมือนเป็นการการันตีความสามารถของเขาเลยนะคะ ในเวทีอังกฤษ
ๆ ครับ แต่เขาก็มีการพูดถึงคนอื่นด้วยนะ อย่างนูโน่ เอสพิริโตซานโตที่พาฟอเรสต์ไปไกลมาก ลุ้นพื้นที่ยุโรปทั้งที่ตอนแรกถูกมองว่าอาจจะตกชั้นด้วยซ้ำ
อ่า ใช่ค่ะ นูโน่ทำฟอเรสต์ได้ดีเกินคาดจริง ๆ อันนี้น่าชื่นชมมาก อืม ก็น่าคิดนะคะ ถ้ามองในมุมของการสร้างทีมเกินศักยภาพเดิม หรือรับมือกับความคาดหวังที่ต่างออกไปเนี่ย บางทีนูโน่หรือฮาวก็อาจจะมีเคสที่แข็งแกร่งเหมือนกัน
ก็แล้วแต่มุมมองจริง ๆ ครับ ทีนี้มาดูการเซ็นสัญญายอดเยี่ยมบ้าง Sky Sports ยกให้คนนี้ครับ นิโคล่า มิเลนโควิชของ Nottingham Forest
อ๋อ คนนี้ค่าตัวถูกมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แค่ สิบสอง ล้านปอนด์เอง แต่กลายเป็นกองหลังคนสำคัญคู่กับมูริโลเลย สถิติเข้าปะทะนี่ติดท็อป ห้า ทั้งบนพื้นทั้งกลางอากาศเลยนะ
โห ไม่ธรรมดา แถมยิงได้ด้วยนี่คะ เหมือนจะ สี่ ประตูเลยนะ
ถูกต้องครับ สี่ ประตูด้วยคุ้มค่าสุด
อันนี้เป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยค่ะของการซื้อตัวที่แบบฉลาดมากๆ ค่าตัวไม่แพง แต่สร้าง Impact ให้ทีมได้เยอะจริง ๆ มันสะท้อนการทำงานของทีมซื้อขายได้ดีเลยนะคะ
เห็นด้วยเลยครับ ไปต่อกันที่ดาวรุ่งยอดเยี่ยม Sky Sport เลือก Miles Lewis-Skelly ครับ แบ็กซ้ายดาวรุ่งของ Arsenal
อือหือ เด็กคนนี้อายุยังน้อยอยู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วัยรุ่นเลย แต่เดบิวต์เต็มตัวแล้วสร้างความประทับใจมาก คือดูมั่นใจ กล้าเล่น ไม่กลัวความกดดันเลย
อืม การแจ้งเกิดในลีกที่โหดหินแบบนี้ได้เร็วมันน่าสนใจมากค่ะ
ครับ เขาบอกว่ายึดตัวจริงได้เร็ว แล้วก็มีแววติดทีมชาติอังกฤษในอนาคตด้วย แถมอาจจะถูกขยับไปเล่นมิดฟิลด์ได้อีกตำแหน่งหนึ่งด้วย
โห เล่นได้หลายตำแหน่งด้วย แบบนี้ยิ่งน่าจับตามองเลยค่ะ ความสามารถในการปรับตัวเร็วในลีกระดับนี้สำคัญมาก
ครับผมอ่ะเปลี่ยน feel มาดูเรื่องเกมในสนามกันบ้าง เกมยอดเยี่ยมแห่งปีครับ Sky Sport เลือกนัดที่นิวคาสเซิลเปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูล สามสาม ครับ ช่วงต้นเดือนธันวา
อ๋อ เกมนั้นจำได้ค่ะ สนุกมาก
ใช่ครับ เขาให้เหตุผลว่าบรรยากาศในสนามเซนต์เจมส์พาร์คตอนแข่งกลางคืนนี่มันสุดยอดมาก แล้วเกมก็ตื่นเต้นพลิกไปพลิกมามีประตูเยอะ
มีลูกยิงสวยๆ ของอิซักด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ลูกนั้นสวยจริง แล้วก็มีดราม่าท้ายเกมที่เจ้าบ้านตีเสมอได้อีก
เกมคลาสสิกมันต้องมีองค์ประกอบแบบนี้แหละค่ะ บรรยากาศ ประตูสวยๆ การพลิกผัน โมเมนต์ที่น่าจำ เกมนี้มีครบเลย
ครับ แต่ก็มีพูดถึงเกมอื่นที่น่าสนใจด้วยนะ เช่น แมนซิตี้ สี่สี่ อาร์เซนอล หรือ อาร์เซนอล ห้าศูนย์ แมนซิตี้
ค่ะ แล้วก็เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นัดสุดท้ายที่กูดิสันพาร์ค เอฟเวอร์ตัน สองสอง ลิเวอร์พูล อันนั้นก็ดราม่าไม่แพ้กัน
ใช่เลยครับ งั้นต่อไป ประตูยอดเยี่ยม Sky Sport ยกให้ลูกยิงของคาโอรุ มิโตมะครับ จากไบรตันที่ยิงใส่เชลซี
อือหือ ลูกนั้นที่เจมี่คาราเกอร์ชมเปาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คาราเกอร์บอกว่าการสัมผัสบอลนั้นยอดเยี่ยมราวกับเมสซี่เลยทีเดียว
ว้าว
คือจังหวะมันเป็นการจับบอลยาวที่ดูดบอลลงได้นุ่มนวลมาก แล้วพลิกตัวสร้างพื้นที่ให้ตัวเอง ก่อนจะยิงเสียบมุมเข้าไป คมกริบเลย
ประตูแบบนี้มันโชว์เทคนิคล้วนๆเลยค่ะ ตั้งแต่การ control บอล การเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆ การจบสกอร์ สุดยอดจริงๆ เป็นโมเมนต์ที่แบบยกระดับการดูบอลเลย
สวยงามจริง ๆ ครับ มาถึงฝั่งป้องกันประตูบ้าง การเซฟยอดเยี่ยมครับ Sky Sport ยกให้ ดาบิด รายา ผู้รักษาประตูอาร์เซนอลในเกมที่เจอแอสตันวิลล่า
เซฟจังหวะไหนคะ พอจะจำได้ไหม
เป็นจังหวะเซฟสองครั้งซ้อนเลยครับ คือปัดลูกยิงแฉลบไปชนคานก่อน
อ่ะฮะ
แล้วบอลมันยังไม่ตาย เขาลุกขึ้นมาไวมาก ปัดลูกโหม่งจ่อๆของโอลิวัตกินได้อีกที แบบว่าเหลือเชื่อมาก
โอ้โห double save
ใช่ครับ ขนาดแกรี่เนวิลที่พากย์อยู่ยังอุทานว่า ว้าวเลย
เซฟแบบนี้มันสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะถ้าดูบริบทเกมนั้น อาร์เซนอลบุกไปชนะวิลล่าได้ ซึ่งเป็นเกมเดียวที่วิลล่าแพ้ในบ้านในลีกเลย เซฟนี้มีผลต่อคะแนนโดยตรงเลยนะ
ถูกต้องเลยครับ สำคัญมาก ๆ อ่ะ มาถึงรางวัลสุดท้ายครับ ช่วงเวลายอดเยี่ยมแห่งปี Sky Sports เลือกช็อตที่เจมส์ทาคอสกี้โหม่งตีเสมอให้เอเวอร์ตัน
อ๋อ ในเกม Merseyside Derby นัดสุดท้ายที่กูดิสันพาร์คใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นาทีที่ เก้าสิบแปด ด้วยนะ
โอ้โห นาทีบาปเลย
ครับ ประตูนั้นมันทำให้สถิติการเจอกันที่สนามแห่งนี้ระหว่าง สอง ทีม จบลงด้วยการเสมอกันพอดีเป๊ะที่ สี่สิบเอ็ด ครั้ง เป็นการปิดตำนานสนามแบบสุดดราม่าจริง ๆ
โมเมนต์แบบนี้แหละค่ะ ที่มันตราตรึงใจแฟนบอล มันไม่ใช่แค่ผลการแข่งขัน แต่มันคือประวัติศาสตร์ คืออารมณ์ร่วม โดยเฉพาะในเกมดาร์บี้แมตช์ที่มีความหมายแบบนี้
ครับผม ทั้งหมดนี้ก็เป็นบทสรุปรางวัลต่างๆนะครับจากมุมมองของ Sky Sports ในฤดูกาลพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมา ก็มีทั้งความยอดเยี่ยมของซาลาห์ การเปิดตัวที่น่าทึ่งของสล็อต ประตูสวยๆ ของมิโตมะ แล้วก็ลูกโหม่งประวัติศาสตร์ของทาคอสกี้
ค่ะ ก็น่าสนใจดีนะคะพอเราไล่ดูรางวัลส่วนบุคคลเหล่านี้แล้ว มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่าเอ่อรางวัลพวกนี้มันสะท้อนภาพรวมของฤดูกาลได้ทั้งหมดหรือเปล่า หรือมันแตกต่างจากผลงานจริง ๆ ของทีมและอันดับในตารางยังไงบ้าง
อืม หมายความว่ายังไงครับ
ก็คือการที่เราโฟกัสไปที่ความสำเร็จของนักเตะ หรือผู้จัดการทีมคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษเนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้เรามองข้ามเรื่องราวอื่น ๆ ไปหรือเปล่าคะ อย่างเช่นความสำเร็จของทีมโดยรวม หรือเรื่องราวของทีมรองๆ ที่ทำผลงานได้ดี แต่ไม่ได้มีสตาร์ดังอะไรแบบนี้อะค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า การวิเคราะห์ฟุตบอลที่เน้นเรื่องปัจเจกบุคคลมากๆ มันอาจจะบดบังภาพรวมบางอย่างไปได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็เป็นคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันดูเล่น ๆ นะคะ